เวลาออกแบบ interior เราควรเลือกเป็นฝ้าเรียบหรือทำฝ้าหลุมดีคะ
ฝ้าเรียบกับฝ้าหลุมเนี่ยจริงๆก็คนละอย่างเลยครับฝ้าเรียบเนี่ยก็จริงๆบางทีที่เราอาจจะไม่นิยมใช้กันบ้างก็คือเพราะว่ามันจะดูเรียบจนเกินไปแล้วคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มีอะไรเลยทำไมไม่มีการตกแต่งอะไรเลยกับฝ้าอะไรเงี้ยครับดังนั้นก็เลยเกิดฝ้าหลุมขึ้นมาที่ทำเป็นหลุมขึ้นไปแล้วก็ซ่อนไฟด้วย วิธีการที่เราจะเลือกใช้เนี่ยจริงๆก็ต้องดูเป็นพื้นที่เลยจริงๆถ้าส่วนสมมุติว่าเป็นส่วนห้องรับแขกเป็นส่วนห้องกินข้าวอะไรเงี้ยครับการจะใช้ฝ้าหลุมเนี่ยผมว่าไม่ได้ติดอะไรก็สามารถซ่อนไฟซ่อนเข้าไปในหลืบได้แล้วก็ทำเป็นฝ้าหลุมได้เลยแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นห้องนอนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแนะนำลูกค้าให้ใช้เป็นฝ้าหลุมในห้องนอนครับเพราะว่าในห้องนอนเองเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้นอนครับแล้วก็ พอเป็นฝ้าหลุมเนี่ยจะทำให้มันจะมีที่เก็บฝุ่นเก็บสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยอยู่บนฝ้าหลุมได้พอเราเก็บฝุ่นอะไรเงี้ยเยอะๆบางคนเป็นภูมิแพ้ด้วยอะไรเงี้ยคือนอนทุกวันเนี่ยก็จะทำให้มีฝุ่นเหมือนกับว่าเราไม่สามารถทำความสะอาดได้หรือแม้กระทั่งถ้าเรามีแม่บ้านเออแม่บ้านจะช่วยทำความสะอาดให้เวลาเราจะปัดฝุ่นที่อยู่บนหลุมแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะลงมาที่เตียงเรากลายเป็นว่าเตียงเราก็จะรับฝุ่นไปเต็มๆเลยดังนั้นเวลาเราจะใช้งานเนี่ยก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกที่จะใช้ฝ้าหลุมในส่วนที่เป็น living room เป็น dining room ครับก็คือห้องกินข้าวหรือว่าห้องนั่งเล่นแทนดีกว่าครับแล้วก็ถ้าเป็นส่วนที่เป็นห้องนอนเนี่ยก็พยายามอาจจะเล่นไฟ up light ขึ้นมาหรือว่า down light ลงมาหรืออะไรเงี้ยหรือว่าพยายามซ่อนไฟไปในที่ต่างๆแทนแทนที่จะใช้ฝ้าหลุมหรือว่าอีกอันนึงถ้ายังอยากจะได้ฝ้าหลุมจริงๆก็เป็นหลุมขึ้นไปเฉยๆครับโดยที่ไม่ต้องซ่อนไฟก็ได้เหมือนกันจริงๆก็ช่วยทำให้มันสวยงามได้แต่ว่าไม่ต้องมีหลุมบ่ออะไรเข้าไปที่เพื่อจะไปเก็บฝุ่นอีกทีหนึ่งครับลองเลือกดูแล้วกันว่าฝ้าแบบไหนที่เหมาะกับที่บ้านคุณครับ